รายงานเข้ามาช่วงเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกายี่สิบนาทีว่าได้เกิดอุบัติเหตุเครนถล่ม
ครับ
ซึ่งอยู่ในไซต์คนงานก่อสร้าง
อืม
อยู่บริเวณอ่อนนุช แปดสิบสาม นะคะ
ในกรุงเทพเลย
ใช่ค่ะขออภัยค่ะอ่อนนุช แปดสิบหก
ครับ
ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้ล่าสุดเบื้องต้นรายงานว่ามีผู้เสียชีวิตสองราย
ครับ
และบาดเจ็บสามรายนะคะตอนนี้สำหรับผู้สื่อข่าวทำได้มากที่สุดก็คือรายงานอยู่ด้านนอก
อืม
มีบางช่วงบางตอนที่เขามีการนำภาพออกมาให้เห็นนะคะนี่คือเครนที่คาดว่าน่าจะเป็นที่เกิดอุบัติเหตุ
ครับ
คืออย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมผู้สื่อข่าวรายงานบอกว่าเกิดอุบัติเหตุเครนในไซต์งานก่อสร้างถล่มลงมาทับคนงานในไซต์ก่อสร้างซอยอ่อนนุช แปดสิบหก แขวงและเขตประเวศกรุงเทพทีนี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยลงเข้าไปตรวจสอบแล้วก็ช่วยเหลือตามรายงานคุณผู้ชมเห็นไหมคะว่ามันมีลักษณะคือหักงอ
อันนี้คือเป็นภาพสดๆเลยนะที่ยิงเข้ามาให้คุณผู้ชมเห็นตอนนี้
ค่ะ
คือเครนเนี่ยหักงอลงมาแบบนี้เลย แล้วก็เท่าที่เราทราบตอนนี้เนี่ยก็คือทางเจ้าหน้าที่กทมเนี่ยไปถึงแล้วนะฮะแต่ว่ากำลังรอข้อมูลอยู่ครับ
ค่ะ อืม
เพราะว่าผู้สื่อข่าวตอนนี้เนี่ยกำลังโดนกันอยู่ด้าน